กราบสวัสดีคนเล่น Anime Adventure ทุกคนนะครับ ผม TARLO แล้ววันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอัปเดตที่มาใหม่ในตอนนี้เนาะอัปเดตที่ สิบแปด มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมจะเป็นตัวของเนื้อเรื่อง ตัวของ Rain Village นะครับผมจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตอนนารุโตะสู้กับเพนนะ ก็จะมีตัวของ unit ใหม่อย่างนารุโตะซาสึเกะโคนัน แล้วก็ปู่จิระยะนะครับผมอาจารย์จิระยะนั่นเอง ตัวทั้ง สี่ ตัวนี้สามารถหาได้จากการกด summon เลยนะครับผมนี่หน้าตาก็จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ในตู้ special นั่นเอง ส่วนตัวของเพนนั้นสามารถหาได้จากการที่เราไปลงตัวของ Legend Stage นะครับผมจะอยู่ในช่อง Legend Stage เลย แล้วก็อันสุดท้ายนะ จะมีโอกาสประมาณ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ตัวของประตูใหม่นะ ก็ใครที่อยากได้ก็ไปหากันได้นะครับผมอยู่ในตู้นี้เลยนะ เอ้ยไม่ใช่อยู่ในตัวของด่านนี้เลยนะครับผม ส่วนวิธีการ Evo ก็เหมือนกันก็ลงตัวของ Legend Stage นะครับทั้ง สาม อันใช้อย่างละ ห้าสิบ นะในการ Evo ตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวของคัมภีร์ที่เราที่เราได้จากการลง Legend Stage นะครับผมสามารถเอามาแลกตัวของ Star Remnant ได้เช่นกันนะครับผมนี่ สี่สิบห้า อันแลกได้ หนึ่ง อันนะ ก็จะประมาณนี้จะ restock ทุกๆวันนะครับผม นี่อย่างที่เขาบอกเลย restock daily นะ ถ้าขาดดาวพวก Star Fruit นะครับผมก็สามารถเอามาแลกได้เช่นกันนะ ใช้ ยี่สิบ นะครับผม ประมาณนี้มันแยกนะ ใช้สีแดงก็คือสีแดงนะครับผมสีฟ้าสีฟ้าสีเขียวก็สีเขียวนะ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตัวของ Battle Pass นะครับ ก็จะมีทั้งหมดเอ่อห้าสิบ wave เอ้ยห้าสิบ wave เอ้ยเอ้ยถุยห้าสิบเลเวลเหมือนเดิมนะครับผม โดยที่เวลยี่สิบห้ากับเวลห้าสิบก็จะเป็นตัวละครจาก World Trigger นะครับ ทั้งสองตัวเลย ถ้าเราได้ดูตัวของ trailer ก็น่าจะเห็นกันแล้วนะ อยู่แถวต้นต้นคลิปกันเลยทีเดียวนะ ก็วิธีเพิ่มก็ง่ายๆ เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เพิ่มเองนะครับผม ประมาณนั้น ตัวของทัวร์นาเมนต์นะครับผม ตอนนี้ก่อนหน้านี้จะเป็นตัวของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ตัวของอิซังินะครับ ใช่ไหม เป็นตัวของอิซังิก็จะเป็นตัวนี้ ตอนนี้นะครับเปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวของทัวร์นาเมนต์เป็นตัวของซีซ่าแล้วนะครับผม ถ้าเป็น shiny ก็จะหน้าตาประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นร่างธรรมดาก็จะเป็นร่างที่เราเห็นมันครั้งแรกอะ่ะ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดร่าง shiny หน้าตาประมาณนี้ครับ โดยที่ถ้าเราใส่ตัว cosmetic นะครับผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถ้า shiny นะครับ ก็จะเป็นร่างที่มีออร่า ออร่าฮาร์มอนอยู่รอบๆ พร้อมกับฟองสบู่ที่วนรอบตัวเราเรื่อยๆ ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ มาพูดถึงอันนี้ดีกว่า ตัวของ cooler นะครับที่ได้จากตัวของ Infinity Castle ครั้งก่อนนะครับผม หน้าตาของ costume cosmetic ก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นร่างที่ใส่เกราะใส่หมวกเกราะ แล้วก็มีหางโผล่ออกมาเหมือนตัวตัวละครเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้พอสมควรนะครับผม ประมาณนี้นะ มีอะไรมาเพิ่มอีกก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นตัวของระบบ matchmaking นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ โดยปกติแล้วถ้าเราเข้าไปปุ๊บใช่ไหมเออผมไม่มีตัวละครใส่ไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปแล้วถ้าเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมอ่าเลือกมาแล้วปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ จะให้เลือกว่าเราจะเล่นเลย หรือว่าเลือกเป็นไฟล์แมทนะครับผม โดยการที่ถ้าถ้าโดยที่มันยังไม่มีระบบนี้นะ ปกติมันจะเป็นการ play here คือการเลือกด่านปุ๊บแล้วมันจะขึ้นหน้านี้เลยถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นตัวของอ่าไฟล์แมทนะครับผมก็คือกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะโหลดรอสตาร์ทไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนเรื่องการจอยนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นยังไง แต่ก็ลองลองลองกันดูแล้วกันว่ามันดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเอ่อมีอะไรอีกบ้าง จะมีตัวของการเทรดอ่าใช่ ตัวละครอย่างตัวของซีซ่านะครับผมสามารถเทรดได้คูเลอร์สามารถเทรดได้แล้ว แล้วก็ตัวของโบโซโบโซจะเป็นตัวละครจากใน leaderboard นะครับผมถ้าเกิดเดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูแล้วกัน จะเป็นตัวตู้กดน้ำนะครับผมนะ แล้วก็จะมีอาจารย์โลหังที่สามารถเทรดได้แล้วนะครับผม ก็ใครที่ต้องการหรือหาก็หาซื้อกันได้ หาเทรดกันได้นะ สามารถเทรดได้แล้วนะตอนนี้ ประมาณนี้ครับ โดยอัปเดตนี้คร่าวๆสั้นๆนะ ก็ถ้าผมขาดตกบกพร่องตรงไหนก็สามารถพิมพ์บอกได้ในแชทเลยนะครับผม ในตัวตัวคอมเมนต์นะ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไร เรื่องอะไร ตัวอะไร หรือรีวิวอะไรนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม เพื่อกดกระติ่ง เอ้ย กดกระติ่งอะไรวะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัพภายภาคหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ